สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่องเบ็นกกอกนะคะ กับบรรยากาศวันนี้นะ วันนี้ของเรานะอยู่นี่เลยนะคะ FC ยายสวัสดีค่ะ ยายมาหา BM นะคะวันนี้เพราะว่า หลายวันแล้วที่ได้ยินข่าว BM ไม่สบายนะ
ไอ้นั่งนั่งเด้อให้มุ่งนี่บ่ห่วง
ยายก็แวะมา
เดี๋ยว
เคี่ยวหมาก อย่างแรกที่มาถึงนะก็เคี่ยวหมากค่ะ แม่ของแอดก็กับพ่อพี่สาวนะมา เยี่ยม BM นะวันนี้ เมื่อกี้แอดพึ่ง BM เพิ่งตื่น ก็จะมีนะตามาด้วย
ใช่
ตาเป้งยายไข่นะ
หมุนหมุนหมุน
FC
หมุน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 
มี BM มี
ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้
มาเล่นด้วย
แตกแล้วว่าตัวนี้แตกแล้วตัวนี้ หมุนหมุน หมุน ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ มูมี่บ่
จากที่นะเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะคะแอดก็พา BM ไปหาหมอนะคะ
หมุนหมุน หมุนมาหมุนมาหมุนมา หมุนมาหมุนมา
ช่วงอยู่กับตากับยายนะคะ
ตัวนี้รถยังตัวนี้ ตัวนี้ตักยังไงตักหินบ่ ตัวนี้รถตักบ่ เบยมาเจิงอัพเบอร์นอกออนมามัน นี่รถ นี่ รถไถโอ้ปั่นบอกดู รถไถก็มีใช้ไก่เว้ย ใช้ไก่ ไก่เข้าป่าหมดหรอ ไป เสียดายเนาะไก่โอกเด้อให้พ่อตากินเด้อต้มเด้อเพื่อบุมีแขวต้มเปื่อยๆเด้อ เด้อเอ็มเด้อ
เจ้า
นั่งก็ชุดเลย
ไล่ไก่อ่ะ
ไล่ไก่ปั้นเนาะเป็นเนี่ย
เบมไล่ไก่ อ่ะ
เข้าป่าแล้วไก่เข้าป่าแล้ว ก็บรงไก่ ผมลงเดินเลยโอ้ยปั่นรอเด้อไปดิ ว่ามันจะเป็นว่าบ้า มันเยี่ยมกินแค่นี้ทุก
ขนาดผูกผา2 ปี5กับปันจะสอง
รถไถเนี่ยโอ้รถไถ
2 ปี
รถไถ
สองกว่าอยู่เลย
แม่นบ่รถไถเนี่ยรถไถหน้าเนาะ
แหละได้
รถไถหน้า ใช้รถเก่งอย่างนั้นว่ามันดูใช้ตีนมันน่ะ
งั้น รถของพี่ภูผาครับตาส่งมาให้
อันนั้น หลายเลย
นี่แหละ เอามาเล่นนี่แหละครับ อีกคันหนึ่งก็ของพี่ชิ
เออ
พี่อาชิค่ะ ก็แบ่งมาให้เล่นบ้าง ก็เอามาเล่นเล่นรวมๆกันเลยมันเยอะ
แน่ <laughs> ได้กระตาหนึ่งเลยเนาะ
เออ จริงๆก็เป็นของเล่น ของเล่นพี่ๆอันเดิม
โย
นี่นะคะ ก็เป็นคลิปแรกของวันนะวันนี้ตาก็แวะมาตายายนะคะป้า
โอ้รถไถ
มาให้กำลังใจ BM นะครับนะจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ
หิวหิวหิว หิวรถไถ
ก็ล่าสุดไม่สบาย
อ่ะ เป็นมัดอันนี้เจมาเรื่องเราแกวัดอ่ะ
นี่ อาแจมเนี่ย
ให้แกวัดเลยชาวแรง เริ่มที่ปั่นตะบอกไว้จะได้หน่อยเห็นแล้ว เอาไปได้กับปั่นประชาบรูกับได้การแล้วมันเนี่ยว่าได้สองวิชาเด้อเจ้าเด้อ
อืม
ไก่กันด้วยประชาบรูเด้อ มันนี่ตามมาจะกินด้วยอย่างงี้กับไก่อย่างงี้เนาะ เออ จ้า ตอนนั้นก็บ่กูว่าได้แล้ว ยากาแฟทั้งบ่ ยังนอนอยู่กับเราไม่ได้หรอก ไม่ได้เราจะเนี่ยให้ไม่ได้เดาะจนว่าปูอีนางเลยเดาะพลุกลุก
โอ้ย
สลายนี่เมื่อกี้ ใช้น็อตมึงน็อตน็อตหมุนหมุนหมุน
หนักอะไรมันโดนจ้ะ
หมุนหมุนหมุน
โอ้ผู้ชายดู
หมุนใส่ อันนั้นมันได้ไหม ใส่น็อตไปจะน็อตมันก็ ไปหมดแหละ สักอูสิ นอนอูบวยกักเน่มลงไป อ๋อ ก็
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะแอดก็
ได้ตรงนั้น ที่กินเขาแล้วเขาก็ที่นอนแล้วว่า
ดูแล BM นะคะตอนเมื่อเช้า
นอนมึงเละเป็นรองก็ แม่เจ้าก็ก็บอก
นะแต่ก็เห็นว่าคุณนาทีนะคะเข้ามาแล้วนั่นเองนะคะก็เดี๋ยว
พ้นโต๊ะก็บอกเฮ็ดหยังไม่ได้หรอก แต่มึงเละ
บ่ายๆนะคะแอดก็ออกไปพอดี
ก็ได้แล้วโป้นแซวตรงนั้นทำไมปรับตัวอยู่กูแดง
แม่กับ นะ พี่นะคะแล้วก็พ่อนะคะก็แวะมาเยี่ยมนะคะ BM นะคะก็หลายวันแล้วนะคะไม่ได้เจอนะไม่ได้เจอหน้ากันนะวันนี้ก็
หมุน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  เออหมุน หมุนเขาหมุนเขานี่นี่นี่
ตากับหลานนะคะก็
นี่นี่นี่
คุยกันอยู่นะ FC ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกัน ก็ฝากถึงผลิตภัณฑ์นะคะที่วีสกินด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ